สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ ก่อนจะไปดูหวยลาวพัฒนานะครับ คำเตือนเนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นการคำนวณ จากสูตรที่ออกไปแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือเซียนนาพู่นะครับ มาเบิงหวยลาวพัฒนา ในวันที่6นะครับ วันที่8บอกนะครับศุกร์ที่8บอกนะครับ จะไปออกวันจันทร์ที่11นะครับ ชุดบนเนี่ย บ่เข่านะครับ มาเข่าชุดล่างนะครับ เข้าชุดล่าง งวดนี้จะเฮ็ดชุดล่างให้เลยนะครับ และแต่บนนี่สิจับเป็นชุดวัดใจเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดล่างนะครับ ออก64นะครับ อันนี้เป็น46นะครับ วิ่ง6นะครับ วิ่ง6นะครับ ชุดล่าง จะทำชุดล่างให้เลยนะครับ ชุดใหญ่พักจักงวดก่อน ชุดใหญ่กับเขาดีๆนะครับ แต่ว่างวดนี้ก็คำนวณไว้อยู่ครับ ถ้าเขากับงวดหน้าก็สิเฮ็ดใหม่นะครับ เข้า800กว่าครั้งแล้วครับเนี่ย งวดที่ผ่านมามันก็เข้าอยู่ครับ อันนี้เป็นชุดใหญ่นะครับ แต่ก็คัดลอกไว้ชุดในอยู่น้ำตัวอยู่น้ำชุดนี่อยู่ ก็คัดลอกไว้อยู่นะครับ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่นี่ โอ้นี่เป็นตัวจับคู่นะครับ เป็นตัวจับคู่นะครับ เป็นตัวจับคู่ อันนี้ชุดใหญ่ เข่า4นะครับ แต่ว่าทางนี้บ่มี6แต่ว่าทางนี้มี6นะครับ แต่ ใหม่ๆก็เฮ็ดไว้อยู่ครับงวดนี้ แต่ว่าพักไว้ก่อนนะครับพักไว้ก่อนเพราะว่ามันหลายสูตรจับนะครับ เอาสูตรล่างเลย ชุดล่างนี่ครับ ชุดเดียวกันนะครับ ชุดเดียวกัน แต่ว่าหังมา เป็นชุดเดียวกันนะครับ แต่ว่าเฮ็ดเป็นชุดล่างเลยนะครับนี่ครับ เป็นชุดล่างนะครับเป็นชุดเดียวกันนะครับเป็นชุดเดียวกัน ครับ เป็นชุดเดียวกันแต่ว่า ทางนี้2ตัวแต่ว่ากลับกันทางนี้เป็น3ตัวถ้ามันกลับกันนะครับ มันกลับกันแต่ว่าก็ใส่ชุดเดียวกันนะครับ พอจับตัวเด่นมาใส่เลยนะครับ หลัก10 9 9 3 9 2 9 5 5 3 5 2 5 5นะครับ ให้เด่นที่3กับ5นะครับล่างล่างล่าง ให้เด่นที่3กับ5นะครับ แล้วก็ให้จับคู่เด่นอยู่ก็คือ93 53 59 55นะครับ4คู่เท่านั้นนะครับ4คู่เท่านั้นนะครับ งวดที่ผ่านมาก็จับ งวดที่ผ่านมาจับ3คู่นะครับแต่งวดนี้เพิ่มคู่หนึ่งเป็น55นะครับพอมันบ่ลงตัวปานใดนะครับถ้าลงตัวก็คือจับให้ตัวเดียวเลย นะครับคือว่ามันเด่นมาซ้ำๆกันนะครับ รักพี่เสียดายน้องนะครับคู่นี้ครับก็คือให้เรียนตามนี้นะครับ ชุดเดียวกันนะครับชุดเดียวกันนะครับ บาดนี้มาเบิง ชุดวัดใจบนนะครับ3 2ตัวเดียวนะครับ2 3นี่คือตัวกลับนะครับ ชุดวัดใจบนนะครับ คือชุดนี้นะครับแต่ว่าล่างนี่ชุดเดิม ล่างนี่ชุดเดิมนะครับชุดที่มันเข่าตัวนี้นะครับ แต่ว่างวดนี้เลขวิ่งนี่ ได้2ตัวนะครับคือว่ามันน้ำหนักเท่ากันนะครับก็เลยบ่ตัดนะครับ ถ้ามันห่างกันหลายก็คือต้องตัดเป็นตัวเดียวนะครับแต่ว่างวดนี้มันบ่ห่างกันหลายนะครับมันเท่ากันนะครับ ต้องเข้าใจ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ แล้วก็สิให้มาเบิง ชุดวัดใจนี่ครับเจ้าชุดวัดใจบน ชุดบนนะครับอันนี้ชุดล่าง นะครับ ชุดวัดใจบนนี่ครับ นี่ครับชุดวัดใจบน10บนได้3ตัวเดียวครับงวดนี้ ได้3ตัวเดียว งวดที่ผ่านมานี่ ได้4 6 7นะครับมันมาที่7นะครับ งวดนี้ได้3ตัวเดียวนะครับเลยทำเป็นชุดวัดใจบนเลย นะครับ หวานหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ ได้2ตัวเดียว นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้6กับ8นะครับ แต่มาเด่นที่เลข มาเข้าที่เลข8นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ งวดนี้ได้2ตัวเดียวนะครับ เป็นที่มาของ32นะครับ ชุดวัดใจ นะครับ โมเมนต์ที่เอาขึ้นมาลอยๆนะครับ มีสูตรให้เบิ่งนะครับ มีสูตรนะครับ โมเมนต์ที่ว่าสิเด่นตัวใดก็จับมานะครับ มีสูตรให้ดูนะครับ3สูตรชนตัวเดียวคือเลข2นะครับ3สูตรชนตัวเดียวคือเลข2นะครับ หลัก10หลัก10กับ3สูตรนะครับ3สูตรชนตัวเดียวคือเลข3นะครับ งวดที่ผ่านมาชน3ตัวนะครับ หลัก10หลักหน่วยงวดที่ผ่านมาชน2ตัวนะครับ งวดนี้ชนตัวเดียว นะครับ หวยออก096478นะครับ มาที่8งวดนี้2ตัวเดียวนะครับ เป็นชุดวัดใจเลยนะครับ เป็นชุดวัดใจนะครับ เป็นชุดวัดใจ ตามที่จริง นี่ครับ ชุดล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาได้4ได้6กับ6 3 4นี่ครับ งวดนี้3 2 5นะครับนี่ครับ3 2 5นะครับบ่แม่นที่ว่า เหตุบ่ไม่มีที่มานะครับ มีที่มานะครับ ล่างของอาจารย์นครเพ็ญนี่จะเข้าดีที่สุดนะครับ หน่อยชุดพร้อมนะครับนี่ครับ เป็นที่มา ของ ชุดล่างนะครับบ่แม่นที่ว่า นั่นนี่ครับ มี ให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ95มาจากไหนนะครับ นี่ก็คือสูตร หลัก10ล่างนะครับงวดที่ผ่านมาเข่า4ตัวนะครับ มันก็เลยจับยากนะครับ0146นะครับ มันก็มาที่เลข6นะครับ งวดที่ผ่านมามันเข่า4ตัวนะครับ แต่ว่าเอาตัวเด่นจับ แต่งวดนี้เหลือ2ตัวนะครับ เหลือ9กับ5นะครับ ก็เป็นที่มาของ9กับ5นะครับ นี่คือชุดล่างนะครับ ชุดบนชุดวัดใจก็คือเอาให้เบิ้งแล้วนะครับ มันเปลี่ยนสั่นแล้วครับ เอาเปลี่ยนเลย FC ได้เบิ้งแล้วนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้ FC โชคดี สวัสดีครับ